สวัสดีครับ คลิปนี้เราบันทึกเทปกันวันที่ 26 ธันวาคม พศ 2500 วันที่ 27 นะครับ ธันวาคม พศ 2564 นะครับ บันทึกไว้ก่อนที่จะปู่ ตรงๆเลยครับ จะนอนในโรงใบนี้จริงๆ ยังไงครับ เรามาคุยกับปู่ฤาษีมหามุนีเทพ นายกสมาคม อะไร
เมตตามุนีศิลป์
เมตตามุนีศิลป์นะครับว่า นั่งอยู่บนโลงตัวเอง ปู่ทำไมถึงคิดจะตายตรงนี้ ตรงๆเลย
เพียงเขานิมิตบอกว่า กับแรงอธิษฐานจิตของพ่อปู่ใหญ่มหาเทพด้วยว่าชีวิตนี้ขอตายในถ้ำนางนวล
ครับผม
ชีวิตนี้ขอตายในโรงนี้
ครับ
และพ่อปู่สร้างโรงนี้มาประมาณ30 ปีแล้ว
ครับ
ทำด้วย
ก่ออิฐถือปูน
ใช่แล้วข้างบนนี่ก็เป็นฝาเป็นขอบเนี่ยแล้วก็เป็นบรรจุทองไว้
ครับผม
แต่ละมุมสี่มุมมีทองไว้มุมละบาท
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็กลางใจตรงหัวใจพ่อปู่เนี่ยพ่อปู่ก็บรรจุทองไว้5 บาท
ครับ เอาไว้ตรงๆเลย เอาไว้ใช้หลังความตายหรือเอาไว้ยังไง
ไม่ใช่เรื่องความตายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับผม
พ่อปู่เชื่ออย่างนี้ในเมื่อเราตายแล้วเราจะไม่ขอผุดขอเกิดอีกเลย
ครับ
ขออยู่อย่างนี้ตลอดไป
ครับ ขอนอนอยู่ในถ้ำนี่แหละ
อยู่ในถ้ำเนี่ยไม่ขอผุดเกิดอีกเลยถ้าเกิดเป็นมนุษย์มันก็ต้อง ทนความลำบากอีกมากมาย
ครับผม
เพราะตอนนี้พ่อปู่ก็ ลำบากเรื่องสังขาร
ครับ
เจ็บนู่นเจ็บนี่ปวดนี่ปวดนี่ตลอดเวลา
ครับ
เลยคนเราก็พิจารณาว่าล่ะ เราจะเกิดมาทำไมเพื่ออะไร
ครับ
เกิดมาก็ให้คนเขาติดนินชาเอา
ครับ
คนรักเราก็บอกว่าปู่เก่งปู่ดีคนเกลียดก็ปู่คนนี้มันเหี้ยจริงๆหลอกลวงอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ ครับ
มนุษย์เราก็เป็นอย่างนี้
ครับ
แต่หลังความตายพระปู่ตั้งจิตฐานว่าขอตายในถ้ำนางนวลนี้และขออยู่ในโรงนี้ตลอดไปชั่วนิรันดร์
ครับ ครับ
และไม่ต้องเผาไม่ต้องอะไรก็บอกญาติพี่น้องมาบอกหมดเลย
ครับ
แล้วเขาว่าเถาแล้วพ่อปู่ ไม่เอาศพไปสวดที่อื่นหรือบอกเอาพระมาสวดแค่คืนสองคืนก็พอ
อ่า
หรือมาคืนเดียวก็พอไม่ต้องไปสวดมากเป็นเงินเป็นทอง
ครับ ครับ
แค่นั้นละพอคนเราตายไปแล้วมันจะไม่รับรู้รับอะไรสิ้น
ครับ
เพราะอันนี้เป็นเพียงแค่สังขาร
ปู่มีคนบอกว่าปู่แช่งตัวเอง
ปู่ไม่เคยแช่งตัวเองแต่คนเราต้องยอมรับสภาพตัวเอง
ครับ
อย่างเราเนี่ยเราก็ต้องตายแต่เราไม่ยอมรับไม่ได้ว่าเราต้องตายนะ
ครับ
แต่พอปู่ยอมรับได้ว่าปู่ต้องตายและต้องตายและต้องอยู่ณที่นี้
ครับ ครับ
และไม่ขอผุดขอเกิดอีกเลย
ครับ
ช่วงอยู่ที่ยังมีชีวิตอยู่สังขารยังอยู่เราก็ได้ทำความดี
ครับ
ตลอดวันนี้วันที่27เป็นวันพระ
ครับ
พ่อปู่ก็ได้สวดมนต์ในนวลในแท่นนาคราช
ครับผม
แท่นนี้เป็นแท่นอย่างนี้จริงๆเป็นหมื่นๆปีนะแท่นเนี้ย
ครับผม เป็นอยู่อย่างนี้เป็นหมื่นปีมาแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยหัวเนี่ยเป็นพญานาค
ครับผม
เลยหลวงปู่สิเมงเขาระเบิดเลยเป็นหักเลยเป็นพ่อปู่ต่อใหม่เป็นหัวงูแทนก็เรียกพญานาคนั่นแหละ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วน้ำล้อมรอบเลยเห็นไหมน้ำวิ่งล้อมรอบในแท่นเลยและก้มมองเห็นไหมเป็นนั่นหินทั้งหมดนะที่เป็นพญานาคปกเข้ามานะ
เป็นหินทั้งหมด
ใช่เป็นหินทั้งหมด
ปู่ตรงที่นี้เราปู่เจอมานานยังตรงนี้
สมัยเด็กๆเมื่อก่อนนะพ่อปู่ จะฝันเห็นณที่นี้ตลอดเวลา
ครับ
ฝันวนเวียนไปวนเวียนมาก็อยู่ที่นี่แหละ
ครับ
และทางเนี่ยเข้าไม่ได้ นี่
ทางมันปิด
ทางปิด
ครับผม
มันจะมีรอดเข้าน้องลอดช่องน้อยๆก็รอดมาได้ แล้วพ่อปู่รอดมาพระรอดมา เหมือนพ่อปู่โดนกึงไว้ในเนี่ย
ครับผม
พระรอดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแล้ว หลังจากทำงานก็อยากจะมานั่งขัดสมาธิที่นี่
อยากจะมาอยู่ที่นี่แต่ยังมาอยู่ที่นี่
อยากอยู่ที่นี่ใจแทบขาด
ปู่เคยนิมิตเห็นว่าเป็นคนเก่าที่นี่
มันคล้ายๆว่าพ่อปู่เนี่ย มีเมียอยู่ณที่นี้
ครับ
สามตน
ครับ
ตนหนึ่งชื่อว่าแม่หญิงใหญ่คือองค์นี้องค์แรกเลย
ไอ้ที่ปั้นรูปไว้เนี่ยนะ
ที่ปั้นรูปกลางน้ำเนี่ยแม่หญิงใหญ่
ครับผม ครับในอดีตชาติ
และ
ครับผม
ความเชื่อส่วนบุคคลนะอย่าไปเชื่อ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ต้องเชื่อปู่เลยนะครับ
ใช้พิจารณา
เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าแล้วกัน
แล้วข้างนอกคือแม่นี่คือแม่สีนวล
ครับผม
และแม่มณฑาทิพย์เป็นพี่กับน้อง
ครับผม
พ่อปู่ก็สร้าง
ครับ
สมัยก่อนพ่อปู่จะรับแขกในนี้
อ่า
พ่อปู่ก็จะสร้างเนี่ยตลอดมาเลยไม่ค่อยออกข้างนอกพอวันพระใหญ่พ่อปู่ก็จะสวดปริโมกข์ในแท่นนู้นแหละ
ครับ มีคนถามว่า เป็นคนธรรมดาทำไมต้องสวดปาฏิโมกข์
มันคล้ายๆ เป็นกรรมของเราก็ได้
ครับผม
ที่ผูกพันอยู่ณที่นี้เป็นแค่
ครับ
คนธรรมดาแต่รักษาศีล
ครับ
กายวาจาใจศีลสมาธิปัญญา
ครับ
อันนี้เขารวบรวมหมดแล้ว
ครับ
แค่นั้นก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนั้น
ครับ
แต่พ่อปู่ยังเป็นมนุษย์อยู่สังขารยังเป็น
ครับ ครับ
มนุษย์เวลาไปไหนไปไหนยังออกไปข้างนอกยังแต่งชุดธรรมดาอยู่แต่ถ้าเขาทำพับแต่งชุดธรรมดาเขาไม่ให้แต่งเลย
ครับ แต่งชุดแบบผมนี่เขาทำนี้อยู่ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าเป็นตัวปู่
ตัวปู่อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ ต้องแต่งมันร้อนมันรุ่มหมดเลย
ครับผม
แล้วก็ต้องแต่งชุดอย่างเงี้ยตลอดมา
ครับ
บางคนเขาก็ว่าปู่บ้าปู่บออะไร
ครับ
มีเงินมีทองแล้วทำไมต้องมาอยู่ถ้ำ
ครับ
ไปอยู่เพื่ออะไร
เฮ้ยปู่ถามตรงๆไปอยู่ถ้ำบังหน้าป่ะหรืออยู่ตรงนี้อยู่แล้วมาตอนไหนก็เจอ
มาเมื่อไหร่จะอยู่ที่นี่ตลอดแหละไม่มีการบังหน้าหรอก
ครับ ครับ
แค่นั้นบางคนก็ว่าพ่อปู่ก็มีบ้านนครธมนะ
ครับ
มีลูกมีเมีย
ครับ
แค่นั้นทำไมต้องมาอยู่อย่างนี้
ครับ
พ่อปู่ก็ อยู่เพื่อรอความตาย
ครับ
หรืออยู่เพื่อสร้างความดี
ครับ
ต่อไป และจะเผยแผ่
ครับ
ให้คนนี้รักษาศีล
ครับ
เผยแผ่ศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป
ครับ
เพราะตอนนี้ศาสนาอื่นก็เข้ามาย่ำยีมากมายไก่กองแต่พ่อปู่ไม่พูดอะไรนะ
ครับ ปู่ฤาษีมีส่วนการในการเผยแพร่พุทธศาสนายังไง
ก็สอนให้คนเป็นคนดีไง
ครับผม
ให้คนรักษาศีล
ครับ
วันพระวันเจ้าก็ไปทำบุญใส่บาตรนะ
ครับ
แล้วก็กตัญญูกับพ่อแม่นะแค่นั้นแค่นั้น
ครับ
ศาสนาก็คงอยู่ได้ตลอดไปแค่นั้นแหละถ้าคนเราไม่สอนนะทุกอย่างต้องสอนจากในบ้านมาก่อน
ครับ ครับ
ให้คนเป็นคนดีรู้จักรัก คุณพ่อแม่ที่กำเนิดเกิดเรามันเป็นตัวตน
ครับ
แค่นั้น
ครับ
พ่อปู่จึงได้อักขระต่างๆในถ้ำ
ครับ
บางครั้งเราบอกไม่ได้ก็เหมือนถ้ำเนี่ยได้เข้าไป5 กิโลครึ่ง
เฮ้ยเดินเข้าไปได้5 กิโลครึ่ง
เลยพ่อปู่ได้สร้างพระพุทธรูปปิดไว้
ไม่ให้คนเข้าต่อไป
ส่วนมากเข้ามาก็จะมาเอาเหล็กไหลมั่งจะเอานู่นจะเอานี่จะขุดสมบัติต่างๆนานา
ครับ
เพื่ออุตริเป็นพระมั่งอะไรมาจากสถานที่ต่างๆเลยบอกพ่อบอกพ่อปู่ว่าไม่มีอะไร
ครับ
ข้างในมีแต่ความดี
ครับผม
แค่นั้นแหละไม่มีสมบัติต่างๆสมบัติก็คือความดีแค่นั้นถ้าคนเราสร้างความดีอยู่ที่ไหน
ครับผม ครับผม
นะคนเขาก็ไปถวายเงินถวายทองให้แล้ว
ครับผม
นั่นคือความดีแต่เมื่อพระท่านยังคิดโลภมากจิตเป็นอกุศลอยู่นี้
ครับ ครับ
ถึงจะคุณจะมาขุดที่นี่คุณก็ไม่ได้อะไรไปหรอก
ครับ
มันไม่มีให้หรอก แค่นั้นเลยปู่เลยสร้างปิดไว้และอันนี้มันรอดไปได้อีกถ้ำหนึ่งเลยพ่อปู่
ครับ ทางเนี้ยนะ
เลยพ่อปู่ก็เอาปูนปิดซ้ายแล้วก็สร้างพ่อปู่ใหญ่
ทำพ่อปู่ใหญ่ฤาษีปิดอีกทีหนึ่ง
ปิดอีกทีตรงนี้ไม่ให้เขาข้าม
ครับผม
เพราะในนี้เป็นตัวแทนคือนาคราชองค์นี้พ่อปู่ก็สร้างไว้นี่พ่อปู่สร้างหมดนะ
ครับผม
นี่ก็ทั้งนี้พ่อปู่สร้างหมดเลย
ครับผม
ก็ เมื่อก่อนสระน้ำไม่มีหรอกพ่อปู่สร้างจะน้ำจะไหลที่น้อยๆน้ำภูเขาไหลมา
ครับผม
นั่นแหละพ่อปู่
น้ำในบ่อนี้เคยแห้งไหมปู่
ไม่เคยเห็นแห้งนะ
ไม่เคยเห็นแห้ง
ตอนนี้ขี้เลนมาปิดไงตำรับปีหนึ่งพ่อปู่จะจ้างคนมาตักขี้เลนออกเพราะข้างล่างเนี่ยจะเป็นเงือกหินนะ
ครับผม ครับผม
เป็นเงือกหินนอนเป็นหินตรงนั้นใต้น้ำนั่นตอนนี้เป็นบางและตรงนั้นก็เป็นเรือโบราณ
ครับผม ครับผม
ไอ้หน้าเป็นใหญ่นะเป็นเรือทำด้วยหินโบราณ
ครับผม ครับผม
แล้วก็พ่อปู่เนี่ยเอากระดูกหัวกะโหลกไปเผาไฟมากมายไกลกอง
ในนี้นะ
ในนี้ เป็นกะโหลกคนจริงๆเลย
ไอ้ถ้ำนี้เฮียนไหมปู่
พ่อปู่ไม่รู้นะถ้าใครไม่มีบารมีนะ เข้ามาก็อยู่ไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวก็เจอตัวโน้นตัวนี้ตัวเล็กตัวน้อยตัวอะไรเข้ามาเขานั่น
ครับผม
หลังจากนั้นพ่อปู่ก็เอากะโหลกไปเผาใต้ๆโผล่มาบอก
ครับผม
พ่อปู่ก็ขุดให้
ครับ
เลยพ่อปู่คิดว่าเป็นคนโบราณมากฝ่าที่รอดหลีลี้ภัย
เข้ามาหลบในถ้ำนี้
เข้ามาลอยถ้ำนี้ครั้งสมัยครั้ง พระเจ้าตากสินหรือพระนเรศวรทั้งนั้นมากฝ่า
ไกลกว่านั้น
หรือไกลฝ่านั้น
ครับผม ครับผม
แล้วพ่อปู่ก็เอากระโหลกนั้นไปเผาไฟวันนั้น ที่ ได้ไปทั้งหมดมันเท่าไหร่91หัว
กะโหลกโบราณ
โบราณแล้วก็เอาไปเผาไฟส่งวิญญาณเขาอะไรเขา
ครับผม
แค่นี้ในถ้ำนี้เพราะในถ้ำนี้เป็นสิ่งลี้ลับทางนู้นก็รอดไปได้นะที่มีใบไม้บังน่ะ
ครับ ลากโพ ลากโพเนี่ยก็รอดไปได้
รอดไปได้ไปถ้ำใหญ่ถ้ำแค่นั้นแล้วพ่อปู่ก็พยายาม
ครับผม
ไม่อยากให้ใครรู้
ครับ
ไม่อยากให้ใครรู้เพราะในนี้จริงๆมีพระทองคำด้วย
อ่า
พ่อปู่ก็ไม่เป็นไหนคนเขา
ปิดให้มันอยู่ตรงนี้ไปเป็นสมบัติสมบัติครับผม
ให้อยู่นี่ชั่วลูกชั่วหลานไปเลย เราไม่อยากให้ สิ่งนี้ไปถ้าปู่เป็นคนคิดโลภมากนะเอาทองไปขายไม่ดีเลย
อ่า
ปู่ไม่ถือว่าปู่อยู่นี่มีความสุขเพราะในถ้ำเขาเมตตาปู่
ครับ
เขาต้องการให้เราปฏิบัติอย่างนี้ปฏิบัติชอบไว้ช่วยเหลือคนช่วยเหลือมนุษย์ต่างๆนานา
ครับ ครับ ครับ
พ่อปู่ก็ปฏิบัติแค่นั้นบอกแล้วหลังก่อนที่จะตายต้องสร้างความดีไว้แค่นั้นอ่ะ
ครับ
แต่พ่อปู่ก็ไม่ได้เก่งนะแต่ตอนเนี้ยชาวจีนมาแย่งตัวกันอ่ะ
ค่าตัวเพิ่มเหรอ
ก็ไอ้ตอนนี้หลังที่ว่าประเทศไทยโจมตี
อ่า
จากสุรินทร์มา
เขาอยากจะเชิญไปอยู่ประเทศจีนเลย
เขาไปทำวิธีแย่งเขาทำสัญญา
ครับ
เลยพ่อปู่ทำสัญญาไม่ได้สัญญาเก่ามันค้างไว้3 ปี
ครับ
ทำสัญญาไว้5 ปีไงพอทำเกิดโควิดพอดีเลยไง
ครับ ครับผม ต้องต่อสัญญากับเขาไหม
นะ คนเก่าเขาไม่ยอมให้ใครฮะ
อ่า
แล้วก็คนใหม่เนี่ยมาอีก
ปู่ ตรงๆเลยปู่เป็นตัวเงินตัวทองเหรอเขาถึงอยากเอาอยากได้เงิน
ก็พ่อปู่ไม่ใช่งุ้นไง
ครับ
ก็ทั้งเอาหน้าพ่อปู่ไปเขียนยันหน่อยเดี๋ยวขายได้หมด
ถ้าอยู่เมืองจีน
อยู่ในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่อย่างนี้แต่ถ้าติดต่อคนมาทำวิธีแต่
ครับ
จากประเทศจีนนะรับเงินไม่ไหวอีก
เฮ้ย
จริงๆพ่อปู่ไม่ได้นั่นไม่ได้เก่งแหละแต่หมายความว่า
ครับผม ครับ
ต้องหาคนจีนมานะ
ครับผม
คุยกันอะไรกันวิแชทกันอะไรกันเดี๋ยวงานเข้ามาเองว่าสนิทกับพ่อปู่อย่างงู้นอย่างนี้นะ
ครับผม
มันเสนอมาเลยทำวิธีนี้เข้าอะไรดูดวงเข้าได้ไลฟ์สดดูดวงได้เลยรับเงินไม่ไหวดีว่าทำอย่างนี้บอกให้
อ่า <laughs> คือ
แค่นั้น
ผมมาพร่ำทำคลิปทั้งหมดเนี่ยเพื่อเผยบารมีของปู่นะครับตามความเชื่อของลูกศิษย์ลูกหานะครับคือไม่ต้องเชื่อปู่ไม่ต้องเชื่อดูไม่ต้องดูนะ
ยังไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อเอาคนเดี๋ยวนี้มันต้องไปสอนมันวิธีการดูการชม
ครับ ครับ
คนรุ่นใหม่เนี่ย ทั้งบางคนเด็กรุ่นใหม่มาไม่เคยเชื่อไม่เคยเชื่อเห็นมากราบก็ยกก็ยกก็ยกกันหมด อย่างนั้นจริงนะ
ครับผม
แล้วเป็น ไม่ว่าเกาหลี
ครับ
หัวเขารุนแรงขนาดไหนเขายังนับถือปู
ครับ อ่า
ไต้หวันนะเห็นไหมนับถือปูประเทศจีนในทุกมุม
ครับผม ครับ ครับผม
แค่นั้นพ่อปู่อยู่ประเทศจีนมานานที่สุด
ได้ภาษาจีนบ้างไหมปู่
ฟังออกได้มั่งแต่ก็ยังไม่เก่งแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปนั่นหรอกเรากดปั๊บเราแปลได้แล้วปุ๊บปั๊บแปลโต้ตอบปุ๊บปั๊บโต้ตอบปุ๊บปั๊บโต้ตอบเลยมันมีตัว
<laughs> ครับผม นี่นะครับ ที่ตายของปู่ใหญ่ ตรงนี้นะครับเราบันทึกไว้ก่อนนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับว่าวันที่ปู่ใหญ่ตายจะเก็บศพที่ไหนเก็บที่นี่ เฮ้ยปู่ใหญ่
แล้วก็อยาก
วันตายวันถ้าสมมติปู่ใหญ่ตายเลย เลขปู่ใหญ่จะออกไหม
เพราะปู่ไม่รู้ ไม่รู้แต่อย่างนี้แล้วกัน
อ่า
ถ้าทางนี้ยังไม่ตายก่อนนะ
อ่า
ถ้าพ่อปู่ใหญ่ตายก่อน ขอให้มาไทยทำอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ว่านี่
สั่งไว้ก่อนแล้ว คือว่าตายจริงตอนนี้เราพูดกันที่วันที่ปู่ใหญ่ยังไม่ตายถ้าปู่ใหญ่ตายก่อน ผมจะมาถ่ายให้แต่ถ้าผมตายก่อนปู่ใหญ่ไปสวดให้ผมด้วย
ไม่ต้องสวดอยู่ในนี้ก็ให้แผ่บารมีก็ทั่วถึงแล้ว
ครับ
ที่มาไทยทำนี้ก็ถือว่าเป็นบารมีแล้ว
ครับ
แค่นั้นอย่างเมื่อวานเนี่ย3 วัน 4 วันเนี่ยคนจีนเข้ามาเยี่ยมจาก
ครับ
ประเทศจีนนะ
ครับ
ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเช้าเย็นเช้าเช้าเย็นอยู่ 3 วัน
ครับ ครับ
แค่นั้นพ่อปู่ก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟมั่ง แค่นั้นทางประเทศจีนเขาเมตตา
คือไม่ต้องกลัวพ่อปู่ใหญ่จะไปรบกวนคนไทยนะครับมีคนจีนช่วยเหลืออยู่แล้ว
มีคนจีนช่วยเหลือคนไทยพ่อปู่ไม่เอาเลยมีแต่เมตตาเขามีแล้วก็อีกอย่าง
ครับผม ครับ
เพื่อมีองค์ ฤาษีทุกท่านทั่วประเทศไทย
ครับครับผม
ถ้าต้องการให้พ่อปู่ ไปเปิด ทำพิธีการต่างๆให้
ครับ
พ่อปู่ไปให้ ทั่วประเทศไทย
คือในฐานะนายกสมาคม จะไปเผยแผ่บารมีหรือสร้างความเชื่อมั่นให้กับญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาให้
ใช่ใช่ทั่วประเทศไป ได้หมด
ครับ
แต่หมายความว่าวันว่างพ่อปู่นะ
ต้องปู่พ่อปู่ว่างนะครับเผอิญพวกฤาษีเนี่ยตรงๆเลยครับชอบจัดงานตรงกัน งะวะเผอิญวันที่ตรงกันของงานฤาษีเนี่ยเป็นวันมงคล คือพ่อปู่มาไปทุกที่ไม่ได้
ก็ถ้าไปไม่ได้ก็จะให้รองนายกไป
ครับ
แต่ถ้าพ่อปู่มีเวลาพ่อปู่จะไปทุกครั้งไม่เคยบ่ายเบี่ยงใคร
ครับ
หรือตัวเองไม่ไปเงินก็จะไป
ส่งพระเจ้าอยู่หัวไป พงส่งบารมีพระเจ้าอยู่หัวไป
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้คนต้องการบารมีพระเจ้าอยู่หัวหมดแหละ
ครับผม
และคลิปนี้ อยากให้คนเนี่ย ประชาชนทั่วไปหรือคนทั่วไปลูกศิษย์ลูกหา ให้รู้ว่าคนเราย่อมเกิดแก่เจ็บตายทำอะไรก็ระมัดระวังตัวเอง
ครับ
อย่าประมาทในการทำงานอย่าประมาทในการเที่ยวอย่าประมาทในการกินเหล้า
ครับ
แค่นั้นคนเราถ้าไม่ประมาทสักอย่างหนึ่ง คุมสติให้ดีมีสติสัมปชัญญะ
ปู่อย่างนี้ เวลาคนตายเนี่ยเขาบอกอยากไปสวรรค์แต่ปู่บอกว่าอยากอยู่ตรงนี้จนไม่ไปผุดไปเกิดขออยู่ตรงนี้ทำไมปู่ไม่อยากไปสวรรค์เหมือนคนอื่นเขา
มันก็เหมือนโลกมนุษย์แหละสวรรค์ก็ต้องมีเกียรติกันกดกัน
ครับผม
รักกันชอบกัน
ครับผม
นรกก็มีเกียรติกันชอบกัน
อ่า
แต่เราไม่ขอลงนรกเราจะไม่ขอขึ้นสวรรค์เราอยู่ขอส่วนกลางส่วนกลางคืออยู่ณที่นี้แค่นั้นแหละไว้ดูแลทุกสุข
อ่า อ่า ครับ ครับ
ที่คนที่มานี่
ครับปู่ทำไมเลือกตรงนี้เป็นที่ตายที่เก็บศพ
ตรงนี้เย็น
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 ครับ
คำว่าเย็น เย็นกาย
ครับผม
เย็นจิตเย็นใจ
ครับ
เย็นความสมอง
ครับ
เย็นความคิด
ครับ
คือตรงนี้คือจุดเย็นของพ่อปู่
ที่จุดเย็นของหลวงพ่อปู่
คือจุดนี้
ครับผม
คือจุดสร้างคุณงามความดี
ครับ
เป็นจุดละและทุกสิ่งทุกอย่าง เหลือจะจิตวิญญาณที่ออกไปได้จากแต่สังขารเราต้องอยู่ณที่นี้ที่เย็นที่สุดของเรา
ครับ คือที่ปู่เลือกตายตรงนี้
ใช่เลือกตายตรงนี้และต้องอยู่ตรงนี้ตลอดไปชั่วนิรันดร์จะไม่ขอผุดขอเกิดอีกเลย
ครับ ครับ
เนี่ยดวงเข้ามาอย่างนี้ก็ผูกมัดไว้อย่างนี้
ครับ
และพ่อปู่ก็โดนกึงไว้ณที่นี้
ครับ
คำว่ากึงหมายความกึงด้วยความดีกึงด้วยบารมีจากในถ้ำ
ครับ
เมืองบางบท สมัยก่อนนี้ คนตามเนี่ยคนเก่าๆจะได้ยินเสียงพระนาฏผลดังจากนี้ไปทำคนเก่าๆได้ยินหมด
คือเรื่องเมืองบางบทเป็นเรื่องที่หลายคนพูดว่ามีเมืองนี้มีอยู่จริง
มีอยู่จริง
ครับผม
และกระทั่ง ในปุ่นคือบ้านอยู่ในเนี่ย
ครับผม เคยผ่านไปแล้วเคยเข้า
เขา เคยหายไป หายนานออกมาทิ้งลูกหลานก็แก่หมดแล้วอะไรหมดแล้ว
ครับ
ชื่อก็ยังมีในตำนานอยู่ที่นี้ชื่อ ในปุ่น
ครับผม
เนี่ยก็มีหมดน้ำปุ่นจันแจมเขาก็มีเรื่องเล่าต่างๆนานา
ครับผม ครับผม ครับผม
และพ่อปู่ ถ้าพูดไปมันก็เป็นเรื่องการโกหกอย่างนี้พ่อปู่เล่านิทาน
เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับเราจะมาเล่าเรื่องตำนานเมืองบางบทในมุมของพ่อปู่ใหญ่นะครับคลิปนี้นี่คือผมจะพามาดูที่เก็บศพพ่อปู่นะครับ
อันนี้ที่เก็บศพพ่อปู่ลงตาย
ลงที่ตายตรงนี้เลย
จุดเย็นที่สุดของในชีวิตพ่อปู่
ตรงนี้นะครับจุดเย็นผมก็นั่งแล้วตรงนี้ไม่ได้ติดแอร์อะไรนะครับแต่เย็น นี่นะครับเป็นจุดตายนะครับลูกศิษย์ลูกหา
แล้วเข้ามาเนี่ยตรงนี้ครับมันจะเป็นเหมือนอีกเมืองหนึ่ง
เหมือนเมืองหนึ่ง
เห็นไหมครับข้างนอกเรายังมีเสียงรบกวนแต่ข้างในนี้จะไม่มีเสียงรบกวนต่างๆมัน
ครับผม ครับผม
เหมือนหูเราแวบไปมีกระซิบไปอะไรไปแค่นั้นแต่อื่นไม่มี
เงียบเชียบตัดคือถ้าใครมาจากนี้เนี่ยถ้าขับวิ่งอยู่บนถนนเนี่ยตรงนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งเลย
เงียบ ตัดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอีกเมืองไม่จะไม่รู้
ครับผม
แต่ข้างนอกเราจะรู้จะเห็น
ครับผม
แค่นั้นพ่อปู่ก็ปฏิบัติอย่างนี้นอนอย่างนี้ แค่นั้นแหละ
ครับผม นี่นะครับนี่คือที่ตายที่เก็บศพของพ่อปู่ฤาษีมหามุนีเทพสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุ
ครับผม